สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับการได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะผ่านสื่อบันเทิงทั้งการแสดงนะคะภาพยนตร์แล้วก็การแสดงต่างๆรวมถึงดนตรีด้วยค่ะก็ถือว่าเป็นอีกวิธีการหนึ่งนะคะที่ทำให้เรานั้นเข้าใจแล้วก็เรียนรู้เห็นถึงความเชื่อมโยงกันในสายสัมพันธ์ของกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านทั้งหมดนี้แหละค่ะก็เลยนำมาให้ได้ชมกันในเทศกาลอาเซียนไนท์ค่ะ จังหวะและท่วงทำนองสนุกสนานคุ้นหูของดิกีปูเตรีเพลงรักสำเนียงมาลายูบรรเลงโดยเบบี้อาราเบียวงดนตรีชื่อดังอายุเกือบ 40 ปีซึ่งเป็นที่นิยมในหมู่ผู้นับถือศาสนาอิสลามในภาคกลางหากสำเนียงคำร้องภาษาอาหรับและมาเลก็ย้อนกลับไปได้ถึงดนตรีนาเซฟจากปัตตานีส่วนหนึ่งของสำเนียงดนตรีอันหลากหลายของอาเซียนที่เตรียมนำมาแสดงในงานเทศกาลอาเซียนไนท์ แม้จะแตกต่างหลากหลายทางวัฒนธรรมแต่ก็มีรากเหง้าและที่มาไม่ต่างกันทำให้บทเพลงของ10ชาติอาเซียนถูกนำมาเล่นต่อกันได้อย่างกลมกลืนโดยฝีมือของณัฐพลเสียงสุคนหรือดีเจมาร์ฟไซแสดงถึงจุดร่วมของอาเซียนผ่านภาษาสากลอย่างดนตรี
ส่วนเอเชียมันก็มีจริงๆมันก็มี influence ของพวกตั้งแต่เพลงอินโดมาเลก็มีแนวพวกออเคสตรามาลายูซึ่งเชื่อมกับเพลงเป็น influence ของเพลงทางใต้ของเมืองไทย แล้วก็เพลงอีสานจริงๆก็มี connection กับลาว คือมันมี connection อยู่แล้วในจุดของ Southeast Asia ครับผม
จริงๆเราเรียนรู้จากภาษาอาหรับมาก่อน แล้วก็จะมีบทเพลงสรรเสริญท่านศาสดาด้วยแล้วซึ่งเรานำบทเพลงนี้ไปร้องหลาย ๆ ที่มานะครับ แล้วก็มีเพลงแบบพยายามจะให้ดูแนวเพลงใหม่ ๆ ขึ้น เป็นเพลงป๊อปอินโดบ้างมาเลบ้าง ถ้าเราไม่มีผู้สนับสนุนน่ะเรากลัวว่าดนตรีเราจะจางหายไป ผมคิดขนาดนั้นเลย แล้วผมพยายามฝึกรุ่นหลังๆซึ่งญาติกันเองอ่ะ ไม่ได้รับแบบนี้นอกจากเราต้องไปอาศัยกับเพื่อนบ้านที่มาร่วมกันจนรุ่นแม่แล้วมาจนรุ่นลูกนะฮะต่อไปอนาคตเราไม่รู้ว่า รุ่นหลานเขาจะมีโอกาสกับเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะ
มันเป็นการเรียนรู้ในแบบที่ไม่เป็นทางการจนเกินไป แล้วเราก็สามารถที่จะเพลิดเพลินได้ บางคนอาจจะแบบเอาชอบดูหนังอยู่แล้ว แต่ว่าโอกาสที่จะได้ดูหนัง หรือว่าที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมอาเซียนเนี่ยผ่านหนังเนี่ยไม่มี เราหาไม่ได้ในโรงภาพยนตร์ปัจจุบันในเมืองไทย อาจจะเป็นด้วยเรื่องตลาดด้วยเรื่องความนิยมหรืออะไรต่างๆเนี่ยยังไม่ได้เปิดตรงนี้มากมากเพียงพอ
อาเซียน Nights อาเซียน Beyond Frontier เป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลศิลปวัฒนธรรมอาเซียนกรุงเทพ หวังเปิดพื้นที่การเรียนรู้วัฒนธรรมเพื่อนบ้าน ผ่านการแสดงสด อาหารและหนังกลางแปลง โดยจะจัดระหว่างวันที่ 13-15 ธันวาคมนี้ ที่ลานหน้าหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร สี่แยกปทุมวัน